สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy and Beauty ค่ะ
ค่ะเนี่ย
วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ น้ำฝน
ใช่ค่ะ อยู่กับฝน MAYA HOTNEWS ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กบธนสรอมาตยกุลค่ะ แน่นอนนะคะ มาเจอกับเราสองคนแบบนี้ก็จะมีเรื่องของเทรนด์สุขภาพนะคะเรื่องของแฟชั่น
ค่ะ อืม
รวมไปถึงเรื่องของความสวยความงาม 3 เรื่องนี้ก็ยังคงต้องอยู่กับคนไทยเราไปตลอดชีวิต
ค่ะ ถูกต้องนะคะ พบกับเราก็ต้องมีให้ครบเลยจริงๆเราจะแบบว่าหน้าสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้สุขภาพนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ ไม่ได้ ยิ่งข้างในกายของเราเนี่ยจะจำเป็นที่สุดนะคะ
อืม
ต้องมีสุขภาพดีก่อนถึงจะมีสุขภาพร่างกายดี
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สุขภาพจิตก็ต้องดีด้วย
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการหาอะไรไปดูแลแล้วก็ไปบำรุงนะคะ ดูแลสุขภาพกันคุณผู้ชมค่ะ เมื่อสักครู่นี้จะบอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นของ Black Sesame Oil GH ของเราจัดโปรที่โอ้โห ปังมากเพราะตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลด้วยตรุษจีนใกล้เข้ามาแล้วค่ะคุณฝากคนที่คุณรักด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นจัดให้เลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ Black Sesame Oil GH ของเราแล้วก็ราคาดี สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่ 026669456 สแกน QR Code ได้นะคะหรือว่า Line แอดที่ @mayalife นั่นเองคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะ ก็จัดมาให้แฟนๆ รายการของเราด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สุขภาพสำคัญที่สุดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาร่วมกันเดินค่ะ
ค่ะ
เดินไหมคะปกติเป็นคนชอบเดินไหมคะ
เราไป เดินค่ะเดินไปเรื่อยค่ะ วันๆก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวหน้าสตูเนี่ยค่ะพี่กบ
อ๋อ เดินไปก็เดินมา
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขึ้นบันไดล่ะคะเดินด้วยเหมือนกันไหม
<laughs> ขึ้นบันไดก็ เดินเดินเดิน
หรือว่าปกติแล้วอะชอบขึ้นลิฟต์
จริงๆแล้วชอบเดินมากกว่า
เป็นผู้หญิงสุขภาพดี แล้วก็ขยัน
หนึ่งชั้น
แค่หนึ่งชั้นพอถ้าเกิดเกินหนึ่งชั้นก็คือ
<laughs> หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นถ้า เกินนี้ไม่ไหวพี่กบ
ไม่ได้นะคะ
จริงเหรอ
ต้องมาร่วมเดินกันนะคะ ช่วงนี้เขารณรงค์เรื่องของการเดินกันอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ
เพราะว่า
้
การเดินเนี่ยช่วยเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดีมากเลย
อุ้ยดี
ยิ่งวัยอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่นับน้ำฝน
ค่ะ
น้ำฝนอาจจะยังแบบ
ไม่เราเป็นวัยรุ่นตอนกลางไง
อ๋อ อันนี้วัยรุ่นตอนกลาง
เรารวมกันได้
อันนี้เป็นขอเป็นวัยรุ่นตอนไหนดีคะ
ตอนเกือบปลายก็ได้ค่ะว้าย
ว้าย ทำไมพูดจาแบบนี้
<laughs> หยอกหยอกเป็นวัยรุ่นตอนกลางเหมือนกันเราไม่นับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ วัยรุ่นตอนกลางแบบนี้รวมไปถึงจะเป็นวัยรุ่นตอนปลาย
<laughs>
หรือว่าเกินวัยรุ่นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ เออ
ถ้าเกิดวิ่งเนี่ยบางทีเนี่ยข้อเข่าอ่ะมันไม่ดี
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
มันไม่ไหว มันไปกระแทกกระแทกกระแทก
ค่ะ อืม
มันก็อาจจะแบบว่าทำให้เกิดอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้น เป็นอันตรายต่อร่างกายืได้
อ
เพราะฉะนั้น
ม
รณรงค์เรื่องของการเดินเพื่อสุขภาพดีที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการเดินเพื่อเผาผลาญไขมันกันดีกว่า เริ่มต้นง่าย ๆ เลยนะคะ เขาบอกว่าประหยัดด้วย
ค่ะ จริงปะ
ถูกต้องแค่อะไร แค่มีรองเท้ากีฬาที่ใส่แบบสบายๆ แล้วก็เหมาะสมกับเท้าของตัวเอง อันนี้ก็สามารถเริ่มได้ทันทีโดยไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายราคาแพงๆ
ค่ะ
ปกติอุปกรณ์ออกกำลังกายนี่ราคาสูงหมดเลยนะ
ใช่ค่ะพี่กบ
นี่ถ้าเกิดเป็นแบรนด์เนมเนี่ย
โอ้โห
เท่าไหร่ล่ะหลักหมื่น
หลักหมื่นแน่นอนให้ครบไปเลย
หลักรวมทั้งหมดให้ครบนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลยแค่มีรองเท้าสบายๆคู่ตัวคู่ใจนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปสมัครสมาชิกฟิตเนสอะไรต่างๆ
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องหาเวลาหรือว่าสถานที่โดยเฉพาะ เพียงแค่จัดให้มีการเดินอยู่ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น
อื
อย่างที่น้ำฝนทำอยู่แบบนี้ก็ได้
ม
เวลาออกไปข้างนอกก็เลือกวิธีเดินแทนการที่จะขึ้นลิฟต์
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแทนการขึ้นบันไดเลื่อนก็ใช้เดินบันไดปกติธรรมดา
ก็ได้อันนี้ก็ดี
หรือว่าบางคนอาจจะมาทำงานในสถานที่ที่ไม่ไกลนะก็เลือกเดินมาทำงานไม่ต้องขับรถมา
อ่า ก็ดีนะ
ประหยัด
ประหยัดด้วย
ค่าเดินทางด้วย
save ด้วยได้สุขภาพด้วยนะ
ใช่
คะแล้วก็เขาบอกว่าการเดินเนี่ยเผาผลาญไขมันนะคะข้อเสียน้อยข้อดีเยอะคุณผู้ชมเขาบอกว่าแรงกระแทกเนี่ยเมื่อเท้าสัมผัสจะอยู่ที่1หรือ2เท้าของน้ำหนักร่างกายซึ่งน้อยกว่าการวิ่งนะคะทั้งที่เป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเหมือนกันนอกจากนี้ค่ะระยะทางเท่ากันอัตราดึงไขมันในร่างกายมาใช้ใกล้เคียงกันผลการวิจัยในสหรัฐอเมริกาเขาพบว่าการเดินออกกำลังกายครั้งละ
อืม
45 นาทีต่อสัปดาห์นะหรือว่าสัปดาห์ละ 4 ครั้งอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา 1 ปีจะช่วยลดน้ำหนักตัวได้ถึง 8.2 กิโลกรัมนะคะ
โอ
นี่แหละหนูอะทึ่ง้มากเพราะว่าคิดว่าเมื่อก่อนอะตอนที่เรายังเด็กหรือยังไม่มีความรู้ว่าการวิ่งอะมันก็ต้องเผาผลาญได้ดีได้เร็วกว่าสิ่จะมาเดิน่เอื่อยๆทำไมแต่คุณผู้ชมเขาวิจัยออกมาแล้วนะเขาบอกว่าการเดินนะยิ่งถ้าสมมติยิ่งเดินความชันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่พี่กบ
ใช ใช อืม ค่ะ อืม
ความเผาผลาญมันยิ่งมากขึ้นด้วย
โอ
ทั้งๆที่เราไม่ต้องไปออกแรงหอบอะไรมากแต่ว่าจะรู้สึกเลยว่ามันถึงเพราะว่ามันจะเมื่อยปวด
้ มันจะปวดไปหมดใช่ไหม
ตรงนี้ไปหมด นิดนึง
มันจะรู้สึกปวดๆแค่ช่วงแรกๆอาทิตย์แรกแล้วเดี๋ยวจากนั้นมันก็จะแบบชินร่างกายเริ่มปรับตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ชินนะ ดี
สลายไขมันร่างกายได้อย่างไรเขาบอกอย่างนี้นะคะไขมันในร่างกายเนี่ยไม่ได้เริ่มเผาผลาญตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายนะแต่ว่าจะต้องออกกำลังกายไปแบบสักระยะหนึ่งจึงจะเริ่มเผาผลาญ
ค่ะ อ
ปกติแล้วเนี่ยเรื่องของการเดินเร็ว
ืม
10-20 นาทีจะช่วยสลายไขมันได้ซึ่งการเดินในความเร็วที่เหมาะสมจะทำให้ไม่เหนื่อย
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะทำได้แบบนานด้วยนะคะก็เลยส่งผลดีต่อการสลายไขมันในร่างกายโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแบบแอโรบิกขณะท้องว่าง
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายจะดึงน้ำตาลที่สะสมไว้มาใช้เป็นพลังงานจึงช่วยลดความอ้วนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
นะเอาดีดีมากเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าการเดินเนี่ยไม่มีภาวะของการโยโย่ด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
นะคะเพราะว่าการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายเบาๆที่ไม่ทำให้เหนื่อยมากจึงไม่เกิดความรู้สึกหิวโซเหมือนเวลาออกกำลังกายหนักนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังช่วยลด ความเครียดด้วยแล้วก็ป้องกันการกินอาหารเยอะกินอย่างฉับพลันด้วยนะคะ
อืม
ทั้งนี้ค่ะเพราะว่าหลังผ่านการออกกำลังกายหนักเนี่ยหลายคนก็มักจะพ่ายต่อความอยากอาหารที่ต้องเผชิญภาวะโยโย่ อุ้ยวิ่งมันเหนื่อยเหงื่อออกเยอะแล้ววันนี้โอเคจัดเลยหมูกระทะอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีนะความรู้สึกงี้
โอ้ค่ะใช่ใช่
นะคะแต่อันนี้พอเราเดินเบาๆโอเคแล้วเหงื่อออกโอเคสบายตัวแล้วไม่เหนื่อยไม่หอบมากก็ความหิวก็ไม่ขนาดนั้น
อื ม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้น้ำฝนบอกว่าช่วยไม่ให้เครียดด้วยใช่ไหม
ไม่ให้เครียดด้วยค่ะพี่กบ
มาดูเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมถึงช่วยไม่ให้เครียด การเดินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการช่วยกระตุ้นสมองได้อย่างเหมาะสมเลยทำให้เกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินมากขึ้นนะคะ
อืม นี
ส่ง่ผลทำให้อารมณ์ดีด้วยจิตใจแจ่มใสด้วย เพราะว่าการควบคุมอาหารในช่วงที่ลดความอ้วนเนี่ยจะทำให้เกิดความเครียดได้
อืม
ในช่วงเวลานี้หากได้เดินออกกำลังกายเนี่ยแหละจะช่วยบรรเทาความอยากอาหารลงได้อารมณ์ก็ดีขึ้น การเดินจึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการขจัดความเครียดออกไปได้
อืมอันนี้ดีนะคะ
รักษาอาการซึมเศร้าก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้ดีจัง
ใครที่เป็นอยู่ลองมาเดินกันสิ เรามาเดินกันเถอะนะ
ใช่ค่ะ มาเดินกันเถอะเรายังไม่ต้องไปวิ่งก็ได้เราเดินก่อนเริ่มต้นนะค่อยๆไปนะคะเขาบอกว่าการเดินเผาผลาญไขมันสามารถทำได้นานด้วยนะคะอย่างที่บอกไปนะพอเราวิ่งเยอะๆคุณผู้ชมมันจะเหนื่อยแบบโหเราจะนึกถึง
อื ม ค่ะ
feel ตอนที่เรากำลังวิ่งทำไมมันเหนื่อยจังเลยพอมันทำให้การออกกำลังกายของเรามันยากขึ้นนะพี่กบคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการเดินมันก็เบาๆสบายๆอ่ะเดินง่ายด้วยพอเรายิ่งรู้ข้อดีมันยิ่งอยากให้เราทำมากยิ่งขึ้นนะคะนี่เลยนะคะก็เลยคุณผู้ชมเนี่ยอยากแนะนำเลยว่าให้ทำสม่ำเสมอนะคะประมาณสัปดาห์ละ3ครั้งขึ้นไปแล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีซึ่งแน่นอนว่าย่อมเห็นผลลัพธ์ที่ดีกว่าการออกกำลังกายทุกวันนะคะแต่ทำได้เพียง3เดือนนะเพราะว่าการทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยก็คือจะไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็ทำให้รู้ว่ารูปแบบชีวิตของเรามันลงตัวดีเนาะอาทิตย์ละ3วันก็พอไม่ต้องวิ่งจะตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ง่ายอ่ะมันทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม อืม นะ ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำนะคะ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเป็นโภชนะบำบัดที่ดี
ค่ะ อืม
เนื่องจากออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างเช่นอาจจะเดินเร็วแบบนี้นะคะ อาจจะรู้สึกอยากจะดื่มน้ำหรือว่าอยากจะกินผลไม้
ค่ะ
เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเนี่ยในร่างกายถูกดึงไปใช้ตั้งแต่ช่วงแรกของการออกกำลังกาย
อื
ทำให้ร่างกายต้องการน้ำตาลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ม
รวมทั้งน้ำเพื่อเป็นการทดแทนของเหลวที่สูญเสียไป การดื่มน้ำและกินผลไม้มากๆ ก็จะทำให้กินอาหารอื่นได้น้อยลง
อ่ะก็จริง
เพราะฉะนั้นก็จะเลยกลายเป็นผลดี
ค่ะ
ต่อร่างกายของเรานั่นเองนะคะ
นะคะ
อ้าวแนะนำให้ออกกำลังกายด้วยวิธีการเดินดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะ
ถูกต้อง
สาวๆหนุ่มๆ
ปีนี้
ใครที่แบบว่า
ค่ะ
อายุแบบ30 ขึ้นแล้วจะวิ่งมันก็ไม่ไหวเดินดีกว่า
ค่ะ เออ เดินไปชิวๆแล้วก็เป็นเทรนด์สุขภาพที่มาแรงนะคะการเดินตอนนี้ค่ะ
ชิลๆนะ ถูกต้องที่สุดนะคะ
อืม